สนับสนุนโดยเบรสคาสสายดับเพลิงอัตโนมัติ โรงพยาบาลวิมุตสร้างสุขภาพในฝันหลังวัย ห้าสิบ ปี พร้อมปล่อยแคมเปญใหญ่ ViMUT Healthy ห้าสิบ Plus ลุกตลาดสูงวัย ชูกลยุทธ์ปรับบริการ healthcare รับมือสังคมผู้สูงอายุในไทยครบทุกมิติ
สังเกตร่างกายตัวเองให้ดีนะครับ ถ้าสังเกตแล้วมันมีเรื่องเอ่อสิ่งผิดปกตินะครับ ก็รีบปรึกษาแพทย์นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นการลงทุนที่ดีนะครับ ก็คือเอ่อเป็นการตรวจสุขภาพประจำปีนะครับ ถ้าหลายคนที่ฟังอยู่แล้ว เอ่อที่ผ่านมา สี่สิบ กว่าปีนะครับ ไม่เคยตรวจร่างกายเลยนะครับ ผมว่า เอ่อก็อาจจะ เอ่อมั่นใจไปนิดนึงครับ ผมว่าคือก็ตรวจสักนิดนึงครับ ดูว่าข้างในของเราที่เรามองไม่เห็นนะครับ มัน มันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ก็ถ้าตรวจแล้ว เอ่อมันก็จะทำให้เรา สามารถใช้ชีวิต ต่อไปยังไงนะครับ เพราะว่าเจออะไรที่มันเริ่มต้นมันก็ยังที่จะแก้ไขได้ทันนะครับ แล้วก็อันนั้นเป็นเรื่องของเอ่อการตรวจสุขภาพนะครับ ส่วนการเรื่องการดูแลตัวเองก็ ก็คือเรื่องของการนอนนะครับ นอนให้เพียงพอนะครับ แล้วก็เอ่อเรื่องของการอาหารนะครับ ก็ควบคุมอาหาร หลาย ๆ อย่างนะครับ อาจจะ เอ่อสิ่งที่เราทำอยู่ประจำวันนะครับ ก็อาจจะเลือกกินนิดนึงนะครับ แล้วก็อันที่สามก็คือออกกำลังกายนะครับ ผมก็ให้ความสำคัญ เรื่องการนอนเรื่องเรื่องอาหาร แล้วก็การออกกำลังกายนะครับ เป็นสามลำดับที่ ที่ให้ความสำคัญนะครับ นอนเนี่ยเป็นอันดับอันดับหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่พักผ่อนน้อยก็ เอ่อตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกทำงานแล้วปวดหัวก็ต้องสังเกตนะครับ ต้องรีบ เอ่อพักผ่อนนะครับ อย่าอย่าลากนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเครื่องพัง
ต้องต้องเรียนว่าตั้งแต่ founder นะครับหรือผู้ก่อตั้งโรงพยาบาลเนี่ยท่านก็มองถึงทิศทางตรงนี้แล้วที่จะให้เป็นโรงพยาบาลเนี่ยเตรียมเตรียมพร้อมในการที่จะ รับดูแลผู้สูงอายุ แม้โรงพยาบาลวิมุตจะมีอายุเพียงแค่สองปีเนี่ยแต่การเตรียมการในด้านอื่นเนี่ยเราเตรียมการมามานานมาก ไม่ว่าจะในเรื่องของศูนย์บริบาลผู้สูงอายุ หรือในรูปของ wellness หรือในรูปของโรงพยาบาลกายภาพ นะฮะอันนั้นคือในเชิงแล้วก็รวมทั้งคลินิก อันนี้เป็นเป็นเป็น ecosystem ของโรงพยาบาลในเครือวิมุตที่กระจายไปถึง ถึงผู้รับบริการที่อยู่ในจุดต่างๆนะครับเพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่ให้ผู้รับบริการเนี่ยเอ่อมามารวมกันที่โรงพยาบาลงั้นเราจึงเตรียมการเพื่อนี้ไว้ตั้งแต่ปี สี่แปด เนี่ยมันเป็นปีแรกที่ ผู้สูงอายุเกิน หกสิบ ปีเนี่ยเกินเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันอยู่ที่ประมาณสัก สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อันนั้นปี สี่แปด ปัจจุบันเนี่ยอยู่ประมาณตัวเลขเนี่ยอยู่ประมาณสักเอ่อ สิบ สิบ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้ณปัจจุบัน เชื่อว่าอีกประมาณสัก สาม ปีเนี่ยตัวเลขผู้สูงอายุคือคนอายุเกิน หกสิบ ปีเนี่ย จะถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก สาม ปีตอนนั้นนะฮะที่เราเรียกว่าจะเป็นเป็น Age Society หรือบางคนก็เรียกว่าเป็น Complete Age Society ณ ปัจจุบันยังเป็น Aging อยู่คือประมาณสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่แต่เมื่อไหร่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าตามจริงตามตัวเลขคาดการณ์แล้วเนี่ยอีกประมาณสักค่อนข้างจะยาวนิดหนึ่งประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ ปีจะถึงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ต้องถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับแค่ประมาณสัก สิบกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราเห็นความเปลี่ยนแปลงแล้วของสังคมที่เกิดขึ้นหลายๆอย่างครับผม
สนับสนุนโดยเบรสคาร์สายดับเพลิงอัตโนมัติ